สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมาพูดถึง lesson ที่ 20 นะครับ lesson ผมจะพูดถึงเรื่องการจับคอร์ดทาบ คอร์ดทาบหรือการเล่นคอร์ดทาบเนี่ยจะเป็นปัญหาอุปสรรคของนักกีตาร์รุ่นที่เล่นใหม่ๆกันเหลือเกินนะครับก็เวลาเล่นพวกคอร์ดทาบเนี่ย ความเหนื่อยของคนที่เล่นกีตาร์ใหม่ๆคือมันจะไม่มีกำลัง นะครับความชินในการจับกีตาร์ต้องอันดับแรกต้องดูว่าเราจับกีตาร์แบบไหนพอเล่นคอร์ดทาบเนี่ยเห็นไหมตามสรีระนิ้วอันดับแรกเราต้องเปลี่ยนวิธีการจับเบื้องต้นด้วย ถ้าทาบอย่างนี้แล้วมาพยายามนี้มันไม่ไหวต้องเอานิ้วโป้งไปอยู่ข้างหลังก่อน แล้วจับเหมือน เรากำลังจับของหนีบของเงี้ยครับ เนี่ยเบื้องต้นอันเนี้ยมันต้องมีกำลังแค่นิ้วนิ้วเดียวมันต้องไหวอะ หรือจะฝึกแบบนี้ก่อนก็ได้เนี่ย ฝึกทาบเลยครับ ปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือนิ้วตรงนี้มันไม่เคยกดอะไรเลยสำหรับคนที่เล่นใหม่ๆพอมันไม่เคยกดมากดทาบสายมันก็เจ็บยิ่งคนกีตาร์สูงๆยิ่งเจ็บเลย ก็ต้องหัดให้มันชินก่อนนะครับแรกๆอ่ะเนี่ย หรือว่าใครยังไม่เคยจับกดคอร์ดทาบมาเจอจะเอกันนะครับเจอกับผมที่วิดีโอนี้ก็ ลองไล่อย่างนี้นะครับ ให้มันชินนิ้วก่อน ก่อนจะเล่นก็ ได้ฝึกนิ้วหน่อย เนี่ยไล่ไปทีละบาร์เพราะสุดท้ายสักวันก็ต้องมาเล่นจนครบทีละบาร์ เป็นลักษณะนี้ นะครับเราก็มาหัดทาบไปก่อน ทีละบาร์อย่างเงี้ยครับ โอ้ยเมื่อยปวดมือหยุดเอาใหม่อย่าไปเล่นจนปวด ตรงนี้ไปหมดนะครับหาพักแล้วก็รีแลกซ์มาหน่อย เอาใหม่นะครับ เนี่ยครับ คราวนี้ประเด็น หลักๆของคอร์ดที่เล่นจำพวกคอร์ดทาบนะครับคราวก่อน เราพูดถึงในส่วนของคอร์ดทาบต่างๆเนี่ย จำพวกคอร์ดทาบอันแรกๆที่น่าจะหัดคือ F เพราะ F ที่จริงF ก็ไม่ยากนะถ้าจับ F ได้ ก็แค่ยกนิ้วทั้งหมดเนี่ยมาทาบ ที่จริงมันก็เปลี่ยนแปลงแค่ โน้ตของสายที่ 6 มันจะลงตัวพอดีเพราะมันจะกลายมาเป็นโน้ตที่มันอยู่ในคอร์ด F พอดี แรกๆถ้าได้แล้วปุ๊บหัดจำได้นะว่าเนี่ยโน้ตนี้คือ F เนี่ยครับทาบมาเบส F นะครับ พอจับได้ปุ๊บก็ปล่อยนะครับ หัดทาบใหม่ แบบฝึกหัดที่ผม บอก คนที่เรียนกับผมเยอะๆเนี่ยผม จับ F แล้วก็เลื่อนมาเลยบาร์หนึ่ง คิดในใจไปด้วย F sharp G G sharp A flat นะครับ A บาร์ 5ก็ A บาร์ 6ก็ A sharp B flat คอร์ด B คอร์ด C C sharp D flat D E flat ถ้ากีตาร์โปร่งมันไม่มี cut away ไม่มีโค้งตรงนี้นะครับมันก็จะเล่นได้ยาก แต่เวลาท่านฝึกก็ฝึก4อัน เมื่อยเราก็หยุด ได้3ช่องก็คือ3ช่องอ่ะ โอ้ยไม่ไหวละหยุดบอดบ้าง ไม่เป็นไร พยายามกดไปก่อน นะครับเดี๋ยวมันจะดีเองต้องพยายามเล่นก่อน นะ F นะครับถ้าเป็นลักษณะพวก B minor ก็เหมือนกัน B minor เราก็จับ B minor ปกติ แต่ถ้าเล่นครบ6สายที่ยังจับ B minor แบบนี้มันจะมีโน้ตเน่าๆมาอยู่2โน้ต ที่ทำให้ความหมายของคอร์ดมัน นะครับ พอจับคอร์ดทาบมันก็สมบูรณ์ไง เนี่ยครับเป็นลักษณะนี้ B minor B minor มันไม่สตาร์ทแต่บาร์แรกใช่ไหม พอเราเล่นถอยหลังมันก็จะเป็น B flat minor เนี่ยนะครับเป็น B minor เลื่อนมาอีกบาร์นึงเป็น C minor C sharp minor หรือ D flat minor D minor D sharp minor หรือ E flat minor แล้วก็ E minor F minor F sharp minor หรือ G flat minor G minor G sharp minor หรือ A flat minor เนี่ยครับ สุดท้ายมันก็ต้องเล่นอย่างนี้แต่ถ้าเป็นลักษณะแบบฝึกหัดก็เราก็เล่นเหมือนคอร์ด F เลย เริ่มจากบาร์นี้เลยก็ได้จับเหมือน B minor เนี่ยทาบมา เล่นให้ครบทุกอันเลย โอ้ยเมื่อยหยุด นะครับเอาใหม่ แล้วก็มือขวาก็ดีดไปให้ครบทุกสาย เนี่ยเป็นลักษณะนี้ ไปเรื่อยๆเราเมื่อยเราก็หยุดก็พักพรุ่งนี้เอาใหม่ไปให้สุดคนไหนเก่งๆเนี่ยดูหนังไปด้วยก็ได้ดูซีรีส์หนังที่เราชอบ เมื่อก่อนผมดูหนังแล้วผมก็เล่นอย่างเงี้ย รุ่นผมเป็นรุ่นหนังเช่าไงVCD เช่า ผมก็เล่นไปกลับอย่างเงี้ย ไปกลับเรื่อยๆผมสุดเท่าที่ผมจะไปได้แล้วผมก็กลับ แล้วก็ดูหนังไป เนี่ย เล่นเนี่ยฝึกงี้ไปเรื่อยๆ ผมยังเมื่อยเลยนะวันนี้ผมมาปุ๊บจับกีตาร์อะไรก็ยังเมื่อยเลย นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเนี่ยก็ warm up คนที่เล่นบ่อยๆนิ้วมันก็จะมีกำลังไปตามนี้อันนี้แบบฝึกนี่ดีเล่นได้ตลอด แล้วก็เราจะรู้ว่าอันไหนอยู่ไหนแต่ต้องท่องในใจด้วย พอรู้คอร์ดแล้วท่องในใจว่าคอร์ดเลื่อนไปถึงไหนถึงไหนครับอีกลักษณะหนึ่งที่เจอก็คือ F minor นะ F minor นะครับ F minor ก็เหมือนกันพอจับ F minor อย่างนี้ใช่ไหม คราวนี้ F minor ก็เหมือนลักษณะคล้ายๆกับ F เลยครับเนี่ย ทาบขึ้นมา แต่นิ้วมันเหลือไงเนี่ยนิ้วมันเหลือก็อย่าให้มันกระโดกกระเดก อย่างเงี้ยไม่สวยอ่ะ อย่าไปคิดมาก ครับ เนี่ย เลื่อนมาเหมือนกันเนี่ย F sharp minor G minor G flat minor หรือ F sharp minor อย่างเงี้ยท่องอย่างเงี้ย G minor G sharp minor A flat minor A minor A sharp minor B flat minor B minor C minor C sharp minor D flat minor D minor โอ้สุดปวดมือเหลือเกินบางคนก็ปวดมือหยุดแล้วก็ต่อใหม่ เนี่ยท่องไปกลับอย่างเงี้ยครับเล่นไปเล่นกลับเล่นไปเล่นกลับ มันก็จะชินเองลักษณะของคอร์ดทาบเบื้องต้นที่มี ในอีกลักษณะคือE flat นะครับคอร์ด E flat E flat แล้วก็มีทาบด้วยเนี่ยพอเราจับ E flat E flat แบบทาบ นะครับ E flat ถอยไปเป็น D ใช่ไหม E flat ก็คือ D sharp หรือ E flat ถอยไปเป็น D ถอยไปอีกเป็น D flat หรือ C sharp ถอยไปอีกก็ C ใครจะจับคอร์ด C อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ เนี่ยตำแหน่งนิ้วเหมือนกันนะครับ C sharp เนี่ยครับ D D sharp E flat E นะครับ F F sharp G flat G G sharp A flat อันนี้ก็ฝึกเหมือนกันครับเนี่ยฝึกไปกับ ท่องในใจด้วย G G sharp A flat F F sharp G flat เนี่ยฝึกอย่างนี้เยอะๆแล้วเรื่องคอร์ดทาบมันจะค่อยๆหายไป ก็แรกๆก็ฝึกทั้งทาบทั้ง3มันเลยครับเนี่ย ทาบ F ทาบแบบ B minor ทาบแบบ E flat เนี่ยครับ จะยากหน่อยพอเล่นได้สุดท้ายสักวันมันก็ต้องจับทาบพอเราจับก็มีกำลังเองครับ เล่นเยอะๆปัญหาของทุกอย่างเนี่ยแก้ ปัญหาของทุกอย่างในการเล่นกีตาร์นะ แก้ไขได้จากการเล่นกีตาร์มันจะมีสิ่งเดียวที่มันแบบ ยกเว้นเนี่ยที่เราจะทำไม่ได้จริงๆคือหนึ่งอ่ะจุดนั้นคือมันไม่ใช่จิตวิญญาณของเรา ไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นตัวตนเราที่เราจะฝืนเล่นให้มันเหมือนชาวบ้านเขา นะครับกีตาร์เนี่ยมันเป็นเสียงของใครของมัน เสียงของเราเสียงของเราเสียงเขาก็เสียงของเขานะครับ ก็เล่นไปแบบของเราเล่นให้มีความสุขดีที่สุด นะครับแต่ต้องพยายามก่อนนะครับในสุดที่สุดของความเป็นคนเนี่ยที่มันจะเปลี่ยนไม่ได้นี่คือหนึ่งอย่างสองเรื่องของสรีระนิ้วสั้นนิ้วยาวบางคนนิ้วยาวจริงๆอ่ะเราทำเหมือนคนนิ้วยาวไม่ได้ แต่อย่าไปคิดมากว่าเรานิ้วสั้นผมก็นิ้วไม่ได้ยาวมากแต่ก็พอจะเล่นได้นะครับ สำคัญที่สุดคือเล่นเยอะๆแล้วก็เล่นให้มีความสุขครับก็เดี๋ยวผม จบวิดีโอนี้ไปก่อนเรื่องของการหัดคอร์ดทาบนะครับ ก็ขอให้ท่านมีความสุขมากๆในการเล่นกีตาร์ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ